สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กันครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อเหลืองฉ่ำเลยครับ แล้วมีทั้งเศษนะครับ เศษพระแตกหักจากดินจากกำแพงเพชรนะครับ แตกหักจากเพชรจังหวัดกำแพงเพชรครับนี่ครับ แล้วคราบดูสิครับคราบจะเป็นก้อนๆเลยนะครับ กำก้อนๆครับ เศษก้อนๆนี่แหละครับ บ่งบอกเป็นพระเก่าครับพระเก่า องค์นี้ก็เป็นอีกองค์นะครับของสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งเราก็พยายามนะครับ หามานะครับ เอาไว้เพื่อนๆนะครับนักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับ สายพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ได้ชมกันครับ องค์นี้เป็นพระเก่านะครับ องค์นี้แก่น้ำมันตั้งอิ่วครับ ก็เลยออกสีมันๆนะครับ มันๆนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังครับ เนื้อเหลืองกับกล้วยสุกเลยครับตรงนี้ครับ มีความเก่าความแห้ง ตามสูตรสมเด็จวัดระฆังครับ มีความเก่า มีความแห้ง มีคราบครับ คราบนี่ครับลงรักครับผ้าคราบรักนะครับ ถึงหลุดร่อนไปบ้างแล้วครับ หลุดร่อนไปตามสภาพนะครับ นี่ครับ ผ่านการลงรักมาก่อนครับตรงนี้ครับ เรามีรอยบิ่นรอยแตกหักบ้างมีส่วนครับแต่ครับบิ่นครับ เป็นร่องรอยความเก่าครับ แต่องค์นี้สภาพสมบูรณ์นะครับ ยังไม่เคยหักไม่เคยซ่อมนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่ครับ มีความเก่าความแห้งนะครับ เราดูมวลสารนะครับ จะเป็นก้อนๆนะครับเนี่ยก้อนๆนะครับครับ เนื้อในเป็นก้อนๆครับ มีความแห้งสวยครับ เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่มีความแห้งนะครับ ความแห้งความเก่า ก็เราก็พยายามมาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ สมเด็จวัดระฆังครับ ช่วงนี้ก็ชมพระสมเด็จวัดระฆังครับ องค์นี้ผ่านการลงรักมาก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นความแห้งความนั่นนะครับ ความนวลฉ่ำในองค์สมเด็จวัดระฆัง องค์นี้ก็เป็นสภาพที่สำหรับผมแล้วผมว่าดูง่ายครับ เนื้อเหลืองครับ เนื้อเหลืองแบบกล้วยสุกครับองค์นี้ครับ ในประวัติศาสตร์นี่ในประวัติการสร้างพระสมเด็จนะครับ ก็มีบางองค์นะครับ หรือว่าบางชุด จากสมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จวัดระฆังก็นำกล้วยสุกนะครับ เป็นส่วนผสมในมวลสารครับ ผ่านการบดคลุกเคล้ากับไอเนื้อผงนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่หายากอีกองค์หนึ่งครับ เราก็คัดสรรมาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ มีความนวลความฉ่ำของน้ำมันตั้งอิ่วนะครับ ผสมกล้วยสุกครับ ตามที่ความรู้สึกของผมนะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูวงแขนนะครับ แล้วก็มีซอกแขนจะลึกครับ ตามสูตรสมเด็จวัดระฆังซอกแขนจะลึกนะครับ นี่ครับซอกแขนจะลึกครับ แล้วการวางแขนนะครับ องค์นี้เป็นทรงอกกระบอกนะครับ นี่ครับอกกระบอกครับตรงๆครับอกกระบอก แล้วก็ช่วงหน้าอกนี่จะนูนขึ้นมาหน่อยครับ หลาสามชั้นครับสมเด็จวัดระฆังผ่านการลงรักมาก่อน มีความเก่าครับ สังเกตดูมวลสารจะเป็นก้อนๆนะครับในองค์สมเด็จครับ มีความแห้งความนวลฉ่ำ มีความเก่า ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังที่หาชมยากอีกองค์หนึ่งครับ สำหรับพวกเรานะครับชาวนิยมสะสมพระเครื่องครับ มีอะไรดีๆแล้วก็มาฝากกันชมครับ เอามาช่วยกันพิจารณาพิเคราะห์ครับ เราจะมาดูความเก่าครับ ว่าอายุ100 กว่าปีของสมเด็จวัดระฆังอยู่ในสภาพแบบไหนครับ มีความแห้งนะครับแล้วก็มี รอยจุดๆนะครับ จ้ำๆนะครับเป็นเม็ดๆเม็ดๆขึ้นมาตามองค์ตามผิวองค์พระครับนี่ครับ เป็นเม็ดมวลสารครับ เนื้อไม่เรียบตึงทีเดียวครับ มีความเก่าความแห้งความนวลฉ่ำ แล้วก็มีนะครับเศษดินกำแพงนะครับ และจะส่องให้ดีๆนะครับก็ยังมีเศษสีเป็นสนิมหยกนะครับ ในองค์พระครับ แต่เนื่องจากกล้องเราความละเอียดไม่ถึงครับได้เท่านี้ครับ ก็ดูตามสภาพครับขยายเข้าไปดูครับนี่ครับ มีร่องรอยความเก่าครับ และผ่านการลงรักมาบ้างแล้วพอสมควร เรายังทยอยมาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับสมเด็จวัดระฆังครับ เท่าที่มีนะครับ เราก็จะมาดูความแห้งความนวลฉ่ำนะครับ สังเกตดูเกศครับนะเกศครับ องค์นี้ก็เป็นเกศบัวตูมนะครับแล้วเศียรแหลมครับ เศียรสำหรับเศียรเนี่ยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะโยมาด้านซ้ายองค์ท่านนะครับ โยด้านซ้ายครับ เส้นซุ้มนี่ก็สวยครับเส้นใหญ่ครับ ลองตรงนี้จะลึกๆครับ ขอดูตามสภาพก็เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังนี่ไม่สร้างองค์เดียวนะครับ ประวัติจริงๆเนี่ยที่ เฉพาะพิมพ์ใหญ่นี่ไม่มีหลายแม่พิมพ์นะครับมีหลายแม่พิมพ์ครับ ฉะนั้นเราก็มาทยอยมาให้ชมแต่ละแม่พิมพ์แต่ละแม่พิมพ์นะครับจะไม่เหมือนกันครับ มีหลายพิมพ์ทรงแล้วก็มีหลายเนื้อครับพระเจ้าพระคุณสมเด็จไม่ได้กดทีเดียวครับ ท่านสร้างแล้วก็แจกครับในสมัยก่อนนะครับสมัย100 กว่าปีนะครับท่านสร้างแล้วก็แจกครับ เนื้อหามวลสารยังแตกต่างกันออกไปครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เราจะดูพิมพ์ทรงเป็นหลักครับ พิมพ์ทรงเดี๋ยวนี้ก็เก๊ได้นะครับจะเรียนมาดูเนื้อครับ ดูเนื้อครับ เนื้อเป็นจ้ำๆอย่างแค่เป็นเม็ดๆนะครับแค่เม็ดสาคูนะครับข้างในเนี่ยครับ มีร่องมีลึกนะครับ ระวงแขนก็จะลึกครับ องค์นี้เด่นชัดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง นี่ครับ องค์นี้จัดจะเป็นพระดูง่ายองค์นะครับ มีความลึกความฉ่ำ ความนวลความแห้งครับ นี่ครับ องค์นี้ดูง่ายครับ ดูด้านหน้าอีกครั้งครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับ เราก็ทยอยเข้ามาให้ชมเรื่อยๆครับ สมเด็จวัดระฆังครับ มีหลายพิมพ์ทรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นี่ก็มีหลายบล็อกนะครับ หลายบล็อกหลายเบ้าพิมพ์ ฉะนั้นแต่ละบล็อกแต่ละเบ้าพิมพ์เอาออกมานี่จึงไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ เนื้อหามวลสารนี่ก็แตกต่างกันออกไปครับ พอเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยท่านสร้างออกมาเนี่ย แต่ละคราวแต่ละคราวเนี่ยครับ เนื้อผงนี่ก็มวลสารเดิมนะครับ แต่ส่วนผสมนี่ก็จะแตกต่างกันออกไป บางองค์ก็แกะน้ำมันตั้งอิ่วครับ บางองค์ก็แกะน้ำมันเปลือกหอยปูนเปลือกหอยครับ เราก็ทยอยมาให้ชมเรื่อยๆครับ เราจะมาดูความแห้งความฉ่ำครับ มีหลายสภาพผิวนะครับ และสีวรรณานี่ก็มีหลายวรรณะครับ อันนี้ออกเหลืองครับ และเหลืองกล้วยสุกครับ และเหลืองกล้วยสุก เศียรโยมันด้านซ้ายครับ ศีรษะได้ไม่ใช่ครับเศียรแหลมนะครับ โยด้านซ้ายครับ เศียรเป็นแบบเศียรน้ำเต้าไอเศียรได้นะครับไอ้ดอกบัวครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างครับ นี่ครับด้านข้างครับ ก็มีความเก่าพอสมควรครับ ด้านอีกด้านนึงครับ นี่ครับ ความเก่าความแห้งความฉ่ำครับ ท่านที่ไม่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ครับเพราะเรายังทยอยไม่ชมอยู่เรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสมเด็จวัดระฆังนะครับ แล้วก็ทยอยมาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ย ผิวพรรณวรรณะจะต่างกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่แต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันออกไปครับ พระเจ้าพระคุณสมเด็จวัดระฆังที่สร้างไว้หลายบล็อกครับ เฉพาะบล็อก พิมพ์ใหญ่นี่ก็มีหลายเบ้าพิมพ์นะครับ จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวครับ จะเป็นเกณฑ์มาตรฐานไม่ได้ครับ มีหลายเบ้าพิมพ์นะครับ จะพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แขนด้านซ้ายมือก็จะมีหยักๆตรงนี้ครับ และการวางแขนครับตรงนี้จะล่ำๆใหญ่ๆขึ้นมาครับ ครับดูตรงนี้ครับ หน้าอกท่านแอนๆขึ้นนะครับ ทรงนี้นะครับก็เรียกว่าทรงกระบอกครับ นี่ครับ ดูช่วงท้องท่านนะครับ เป็นกระบอกขึ้นไปเลยนะครับ ทรงกระบอก เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นอีกแม่พิมพ์นะครับ ที่หาชมยากครับ ผมว่าทำในหนังสือก็มีนะครับ พิมพ์นี้นะครับหนังสือมีครับ มีหลายเบ้าพิมพ์ครับ พิมพ์ใหญ่ เนื้อหามวลสารนี่ก็เท่าที่ดูนี่แหละครับ เพราะเจ้าพระคุณสมเด็จนี่สร้างไว้หลายคราวครับ เบ้าพิมพ์ก็มีหลายเบ้าพิมพ์ด้วยกัน จึงไม่เหมือนกันนะครับ จึงแตกต่างกันออกไปครับ ดูสีสันวรรณะนะครับ ก็เป็นพระที่ว่าเนื้อนี่ค่อนข้างจะหายากอีกเนื้อหนึ่งนะครับ นี่ครับ องค์นี้ก็สวยไปอีกแบบครับ มีความใหญ่มีความล่ำพอสมควรครับ แล้วก็ดูจากเส้นซุ้มนี่จะใหญ่นะครับ เส้นซุ้มจะใหญ่นะครับ นี่ครับ เส้นซุ้มใหญ่ครับ บางองค์เฉพาะองค์นี้จะเนื้อข้างข้างนะครับเขาแน่นๆครับ เนื้อท่านจะแน่นๆนะครับ บางองค์ก็เนื้อแบบเป็นเทียนเลยก็มีครับ แบบเป็นเทียนเลยก็มีครับ มีหลายวันนะนะครับ แล้วก็มีหลายเนื้อครับ พอกดมาแต่ละคราวเนี่ยครับ ส่วนผสมมวลสารนี่ก็แตกต่างกันออกไปครับ เราจะดูความเป็นไปได้ของความเก่านะครับ ความเก่าแล้วก็พิมพ์ทรงครับ ถ้าพิมพ์ทรงเก่านะครับแต่ว่าเป็นเนื้อใหม่นี่ก็ไม่ใช่ครับเราต้องดูเนื้อด้วยนะครับ พระต้องดูที่เนื้อนะครับ ดูเนื้อความเก่าเป็นหลักครับ ผมก็พยายามนะครับ หามาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ ยังมีมาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ ดูวันหน้าองค์นี้ก็สีเหลืองนะครับ เหลืองแบบสีกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยสุกครับ กล้วยสุกอ่อนๆครับ นี่ครับเนื้อจะเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วก็ผ่านหลักการลงรักมาก่อนครับ เนื้อเก่า เนื้อเก่าเนื้อแห้งครับ แห้งแฝงในความมันนวลฉ่ำครับ มันนวลฉ่ำ เป็นสมเด็จวัดระฆังครับ เนื้อหาก็อย่างที่ดูนี่แหละครับ มีความเก่าความแห้ง เกศก็เป็นเกศบัวตูมครับ เกศบัวตูมนะครับ นี่ครับ เกศบัวตูมนะครับ เศียรแหลมโยไปด้านซ้ายองค์ท่านครับ มีความเก่า มีความแห้ง เนื้อสมเด็จวัดระฆังนี่ไม่ใช่แห้งแห้งซีดๆเลยนะครับแห้งแห้งแห้งออกฉ่ำๆนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ้วครับ ผิวก็เลยฉ่ำๆ เห็นอย่างนี้แหละครับ แก่งนะครับเนี่ย เนื้อที่แก่งนะครับ เนื้อจะแก่งๆครับ พระสมเด็จเวลาจับนี่ต้องระวังระวังครับ ตกนี่แตกครับ ไม่คุ้มครับ เพราะท่านมีความแก่งอยู่ในตัวครับ มีความแก่งความแห้ง ก็อายุ100 กว่าปีขึ้นนะครับ100 กว่าปีก็อยู่ในสภาพนี้แหละครับ มีความเก่าครับ ความเก่าความแก่ง ก็เป็นไปตามสภาพครับ มีความเก่าความแก่งความแห้งนะครับ แห้งก็ไม่ใช่แห้งซีดครับ เขาเรียกว่าออกนวลฉ่ำๆครับ เพราะว่ามีส่วนผสมน้ำมันตั้งอิ่วครับ ตามโบราณจริงๆเขาว่ามีผสมกล้วยสุกด้วยนะครับ เพราะท่านจะเอาเศษอาหารที่ท่านฉันนะครับคำไหนที่ว่าฉันอร่อยฉันแบบมีรสชาติที่ท่านจะไปทำพระสมเด็จครับ พระสมเด็จวัดระฆังท่านก็เลยค่อนข้างจะมีเสน่ห์ครับ จะเน้นหนักทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ เมตตาค้าขายครับ ก็อาหารคำไหนที่ว่าอร่อยจะคายออกมาแล้วครับ แล้วก็จะไปทำเป็นสมเด็จครับ มาบดนะครับมาทำเป็นผงสมเด็จครับ แล้วมากดนะครับ จึงเป็นเมตตามหานิยมสูงครับ พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ สมเด็จวัดระฆังครับ เป็นที่รู้จักกันอยู่ครับ และเป็นที่สอดแสวงหาของบรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องครับของแต่ละรุ่นครับ เขาว่าองค์นึงเป็นล้านนะครับ สมเด็จวัดระฆังครับสนนราคานะครับ ราคาก็ไม่ใช่ถูกเลยนะครับ ราคาค่อนข้างจะแรงครับ ผมว่าไม่สมเด็จวัดระฆังนี่แหละครับ ราคาจะแรงหน่อยนะครับ และเป็นพระที่หายากครับ พระหายาก แต่ก็มีนักนิยมสะสมพระเครื่องครับ ก็พยายามหากันนะครับ พยายามหาครับ รุ่นใหม่ก็มี100 ปีครับ สมเด็จ100 ปีครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ นั่นก็องค์นั้นก็หลักหมื่นใช่แล้วครับ ยิ่งมี09นี่เป็นแสนครับ หลักแสนครับ แต่รุ่นแรกที่เจ้าพระคุณสมเด็จวัดระฆังสร้างนี่ก็ว่ากันเป็นล้านครับ จะกี่ล้านก็แล้วแต่ เซียนกำหนดราคาขึ้นมาครับ แต่องค์นี้ผมมาดูแล้วครับเป็นพระเก่านะครับ ก็เลยเอามาให้ชมนะครับ สำหรับนักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับ ที่เสาะแสวงหาสมเด็จวัดระฆังครับ เอามาบูชานะครับ เอามาบูชาห้อยคอนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าผมก็ยังมีนะครับ มีสมเด็จองค์ต่างๆนะครับ แล้วก็บล็อกต่างๆมาให้ชมอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็เรายังมีเบญจภาคีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มกอหรือนางพญานะครับ ก็ยังทยอยทำคลิปส่งมาให้ดูให้ชมตลอดเวลาครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ